สวัสดีจ้า คลิปนี้จะพาแม่ๆมาใส่ปากตะกร้านะคะ ปากตะกร้ากระเป๋า ตัวนี้เป็นกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าจีบข้างนะคะ ว่าใส่ลวดแบบใดให้กระเป๋าของเราจีบข้างได้นะคะ ก็คือจะใส่ลวดแค่หน้าเดียวนะคะ ใส่ลวดทางหน้าความกว้างนะคะ ด้านข้างจะบ่ใส่นะคะ ด้านข้างจะปล่อยไว้เลยนะคะ มาเบิ่งวิธีลงปากตะกร้ากันเลยจ้า อันนี้หนูจะใส่ลวดไว้ก่อนแล้วนะคะ ใส่ลวดไว้หนึ่งเส้นแล้วก็เอาเส้นมาทับค่ะพี่น้องคะ แล้วก็พับลงเลยจ้า วิธีดึงดึงลงแล้วก็บีบไว้พร้อมค่ะ บีบไว้เพื่อให้เส้นของเราอยู่โตนะคะ จะได้บ่ต้องเด้งขึ้นมาค่ะ มันจะได้ขอบปากสวยๆนะคะ ดึงลงแล้วก็บีบรัดไปเลยค่ะ กระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าจีบนะคะ กระเป๋าจีบข้างค่ะ เห็นบ่ ถ้าเราดึงลงแล้วก็บีบไว้ด้วยปากตะกร้าของเราจะเรียบค่ะ แต่ถ้าเราบ่บีบไว้นะคะ ปากตะกร้าของเราจะบ่เรียบนะคะ ให้แม่ๆเบิ่งแล้วก็นำไปเป็นเทคนิคแบ่งปันความรู้กันได้จ้าพอมาถึงด้านข้างนะคะ พอมาถึงด้านข้างจะใส่เส้นอีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็คือจะเอาเส้นมาสอด สอดแทนลวดนะคะ จะไม่ได้ใส่เป็นลวดค่ะ จะใส่เป็นเส้นหนึ่งเส้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอาลวดขึ้นข้างบน ขอบปากตะกร้าของเราจะดุงค่ะ ต้องเอาเส้นทับ ทับลวดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นลงปากมาทับค่ะพอถึงตรงมุมนี่ต้องบีบนะคะ บีบมุมไว้เลยนะคะ แล้วก็เสียบลงเหมือนกันค่ะ พับลงไปจนครบหมดทุกเส้นนะคะ ถ้าเราบ่ใส่เส้นข้างในนะคะ ปากตะกร้าของเราจะอ้าค่ะพี่น้องคะ ตรงนี้เห็นไหม มันจะเป็นสามเส้นค่ะ ถ้าเราไม่ใส่เส้นตรงกลาง ปากตะกร้าของเราจะบานนะคะ ปากตะกร้าจะบานออก ตรงนี้ตัดออกเลยค่ะ ตัดออกนะคะ เพราะว่าอีกหน้าหนึ่งของเราใส่เป็นลวดค่ะ หน้าความกว้างใส่เป็นลวดค่ะพี่น้องคะ หน้า หน้าด้านแคบใส่เป็นเส้นนะคะ ใส่เป็นเส้น พอถึงตรงนี้นะคะ ให้เอาเส้นตรงที่เราเตรียมไว้นี่ ทับส้นลวดค่ะ เอาทับลวดลงไปเลยนะคะ แล้วก็พับค่ะ พับหักมุมไว้เลยนะคะ ปากตะกร้าของเราจะได้เรียบค่ะ ปากตะกร้าจะได้ออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อแม่ๆค่ะ แม่ๆค่ะ ฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นางเพิ่นเฮ็ดคลิปอีกต่อไปในเด้อจ้า รอชมตอนเสร็จนะคะ กระเป๋าจีบสวยๆจ้า